สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬาทุกชนิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเสื้อทีมนะคะ เป็นเสื้อกีฬาสีเสื้อกิจกรรมเสื้อโรงเรียนนะคะ มาจากสิงฟ้าเกมนั่นเองค่ะ หรือด้านหลังนะคะจะมีภาษาจีนเขียนด้วย อันนี้น่าจะเมื่อกี้แอบถามสกิดแอดมินมา อ่านว่าสิงหัว สิงหัวเสเซี่ยว <laughs> ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าโยนความผิดไปที่แอดมินแทนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คณะโรงเรียนนะคะ แล้วก็คณะครูและนักเรียนนะคะ แล้วก็ที่สั่งงานเสื้อเข้ามานะคะ รอบนี้เยอะมากเลย แล้วก็จะมีเลือกแบบเลือกดีไซน์ได้นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นสามสีนั่นเองค่ะ มีสีสีฟ้านะคะ ฟ้าเข้มๆน้ำเงินเลยนะคะ สีสวยมากนะคะ แล้วก็สีออกชมพูชมพูนะคะ ชมพูแดงนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีของคณะครูอาจารย์ค่ะ ก็คือจะเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบสีไหนก็เอ่อดีไซน์ได้ได้ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเลย ส่วนงานดีไซน์นะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะคะ พรืบอ่า อันนี้สีจริงนะคะ งานเขาจะเลือกเป็นลายเส้น งานลายเส้นที่เป็นโทนสีขาวนะคะ แล้วก็มีลายเส้นของสีแต่ละเสื้อเป็นเส้นๆๆๆลงมา แล้วก็ที่บริเวณตรงหัวไหล่ตรงช่วงแขนนะคะ ก็จะมีสีของตัวเองอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่างานจริงเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่ากราฟิกทั้งตัวนะคะ ลายนี้ pattern นี้เรามีงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นงานที่ลูกค้าจะได้ไปก็จะสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันค่ะ สำหรับงานด้านหน้านะคะ งานด้านหน้าที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ จะมีสองแบบนะคะ แบบแรกคือคอกลมค่ะ และอีกแบบหนึ่งก็คือคอปก คอปกหรือโปโลนั่นเองนะคะสำหรับคอกลมก็เออก็จะใส่สบายนิดนึงนะคะ ก็จะโล่งๆหน่อย ส่วนงานคอปกก็จะดูเป็นทางการมากขึ้นนะคะ จะมีกระดุมให้ด้วยกระดุมสองเม็ดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยด้วยลายเสื้อค่ะ เขาก็เลยจะเออเราติดแค่กระดุมแค่เม็ดเดียวอีกเม็ดนึงเรายังไม่ได้ติดให้เพราะว่าทุกตัวเป็นเสื้องานใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะให้ลูกค้าเป็นคนจับเป็นคนแกะถุงเองได้เลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งแพ็คเราแพ็คหนึ่งถุงค่ะ ของใครไซส์อะไรก็ระบุอยู่ที่ที่ถุงที่คอเสื้อได้เลยก็สามารถดูได้นะคะ ด้านหน้าตัวเสื้อค่ะเหมือนกันเลยเป็น pattern เดียวกันนะคะ ก็คือเป็นงานริ้วเป็นลายตรงนะคะ แล้วก็จะมีเส้นที่เป็นสีเนี่ยจะเป็นสีเสื้อของใครก็จะเป็นเอ่อลายเส้นสีนั้นเลย เขียนด้านหน้าว่าสิงฟ้าเกมนะคะ แล้วก็สองศูนย์สองสองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคืองานของงานด้านหลังนะคะ งานด้านหลังแบบนี้นะคะก็จะเป็นของน่าจะเป็นของน้องๆนักเรียนค่ะ ก็คือจะมีงานเอ่อเขียนเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็จะมีเขียนภาษาอังกฤษที่เป็นคำเหมือนภาษาจีนด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อชื่อของโรงเรียนนะคะ สิงฟ้าเกมนั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมนั่นเอง ใครที่อยากได้เสื้อกิจกรรมต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ งานจริงสวยคมชัดแบบนี้เลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ ว่างานเป็นยังไงบ้างนะคะ นอกเหนือจากงานด้านหน้าด้านหลังนะคะ จะมีที่ตำแหน่งแขนเสื้อด้วยอ่าเดี๋ยวให้ดูแขนเสื้อหน่อยแป๊บหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูแขนเสื้อใกล้ๆนะคะ อันนี้คืองานด้านหน้าก่อน สำหรับงานของแขนเสื้อเดี๋ยวดูของตัวสีสีม่วงก็ได้ค่ะ อ่า นี่ตัวนี้ตัวนี้ จะเห็นไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถือมาทั้งตัวเลย <laughs> นี่อ่ะมองเห็นไหมเอ่ย ขอดูแขนเสื้อหน่อยนะคะ งานแขนเสื้อนะคะจะมีโลโก้ของโรงเรียนนะคะ นี่โลโก้โรงเรียนสิงห์ฟ้านะคะ อักษรย่อสอเสือกับฟอฟันนั่นเองค่ะ มาจากเขตคลองเตยนะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ ก็ชื่อโรงเรียนกลัวอ่านผิดมากเลยแต่เมื่อกี้ก็ <laughs> เมื่อกี้ไม่แน่ใจแต่อ่านไปแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคณะครูอาจารย์แล้วก็นักเรียนทุกท่านนะคะ น้องๆทุกท่านเลย ที่ให้โอกาสสั่งงานเสื้อกับทางร้านมานะคะ งานจริงที่เห็นนะคะ เนื้อผ้าแห้งแห้งไวนะคะ ใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้รีบจัดส่งให้เลยนะคะ พิกัดอยู่ที่เขตคลองเตยนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลย แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้น้องๆนะคะเอ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงอันนี้สำคัญมากๆเลย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพื่อเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเรี่ยวแรงนะคะ ไปใช้ชีวิตไปลุยไปสู้กันต่อนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ